ก็สวัสดีนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับสูตรหวยยี่กี่ครับ Dog-lotto Ai ครับ ตัวนี้ตัวสูตรก็จะเป็นการคำนวณสูตรหวยด้วยระบบ เอ ไอ ครับ เอ ไอ ก็จะคำนวณตัวเลขแล้วก็วิเคราะห์ให้เราแทงตามกันได้เลยนะครับ เปิดสูตรขึ้นมานะครับ เราก็มาเลื่อนดูห้องกันก่อนนะครับ สองตัวล่างยังไม่น่าสนใจครับ ให้เราเลือกห้องที่มีแถบสีเขียวแล้วก็แถบสีน้ำเงินแบบนี้ครับ อ่า ห้องนี้เลยครับ สองตัวบนนะครับ นี่ครับ สองตัวบนนะครับ นี่ครับ สองตัวบนครับ สำหรับห้องนี้ก็จะเลขค่อนข้างที่จะแม่นนะครับ แล้วก็ ตัวสูตรก็จะผิดไม่เกินสามรอบนะครับสำหรับห้องที่มีแถบสีน้ำเงินแบบนี้นะครับ อ่า นี่ครับ สำหรับห้องที่มีแถบสีน้ำเงินแบบนี้ครับ อ่า ถ้าใครเลือกเล่นห้องนี้นะครับ ให้เดินสูตรด้วยการแทงทบนะครับ เลขจะผิดไม่เกินสามรอบครับ นี่ครับ หนึ่ง สอง สาม แบบนี้ครับ หากไม่เข้าก็แทงทบได้ทันทีนะครับ นี่ครับสำหรับห้องแบบนี้นะครับ ตัวนี้สถิตินะครับ ก็ค่อนข้างที่จะดีนะครับสำหรับห้องนี้ครับ ห้องที่มีแถบสีเขียวแล้วก็แถบสีน้ำเงินขึ้นพร้อมกันแบบนี้นะครับ โอ้โห นี่ครับสถิติเข้ามาครับ เก้างวดติดครับนี่ครับ สีเขียวคือเข้านะครับ เลขหนึ่งสองไม่เข้าครับ หากไม่เข้าแทงทบได้ทันทีครับ แต่สำหรับห้องนี้ครับ เลขเข้ายาวๆครับ เปิดสูตรขึ้นมาเจอห้องแบบนี้ครับ แทงตามได้เลยครับทันทีครับ นี่ครับ แปดงวดติดครับ เก้าติดครับ เก้างวดติดครับ หนึ่งครับ สอง สามครับ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าครับ นี่ครับ เก้างวดติดครับ เก้ารอบติดครับ ยาวๆเลยครับ นี่ครับสำหรับห้องนี้ครับ แอดมินก็ขอตามห้องนี้เลยครับ เปิดสูตรมาเจอแบบนี้ครับ ก็ไปที่หน้าเว็บเลยครับ สำหรับสูตรนี้ก็ใช้ได้ดีกับเว็บนี้นะครับ แอดมินก็จะเอาสูตรหวยยี่กี่นะครับ เอ ไอ นะครับของเราตัวนี้ครับ มาเจาะหาเงินกับเว็บนี้เลยครับ นี่ครับ เป็นเว็บเฮียหมาตัวนี้นะครับ ไปที่แทงหวยแล้วครับ ตัวนี้ใช้ได้ดีกับนี่ตัวนี้นะครับ ยี่กี่เฮียหมาตัวนี้ครับ ออกผลทุกๆห้านาทีครับ ค่อนข้างที่จะออกผลเร็วครับ รอบที่หกสิบเจ็ดครับ ไปเลยครับ กลับมาดูตัวสูตรครับ นี่ครับ รอบที่หกสิบเจ็ดนะครับ อ่า สูตรให้เลขสูงครับ เลขสูงครับ รูดหลังครับ เลขสูงรูดหลังครับ ไปเลยครับ สองตัวบนครับ แล้วก็เลขสูงครับ รูดหลังครับ นี่ครับ รูดหลังครับ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ครับ อ่ะ กดรูดนะครับ ก็ขึ้นมาทันทีครับ กดยืนยันส่งโพยได้เลยครับ อ่า นี่ครับ เรียบร้อยครับ ทันนะครับ ออกผลค่อนข้างที่จะเร็วนะครับ ต้องรีบแทงนะครับสำหรับเว็บนี้ครับ ตัวนี้ครับก็จะมียี่กี่นะครับ ทั้งหมด สองร้อยหกสิบสี่ รอบให้แทงตามได้เลยครับ นี่ครับ หาเงินยาวๆครับกับ เว็บนี้กันเลยนะครับ รอบที่หกสิบเจ็ดครับ อ่า แอดมินตามห้องนี้ครับ โอเคครับรอออกผลอีกหนึ่งนาทีนะครับก็เอาสูตรเรามาเจาะหาเงินกับเว็บนี้เลยครับนี่ครับ เป็นเว็บเฮียหมาตัวนี้ครับกลับมาที่ตัวสูตรนะครับอ่านี่ครับรอบที่หกสิบเจ็ดนะครับ รอบที่สิบมาไหมครับสิบรอบติดนะไหมครับมาไหมครับนี่ครับ สำหรับตัวสูตรนี่ครับ นี่ครับซื้อตามสูตรนะครับสิบงวดติดครับ รอบที่สิบมาไหมครับลุ้นกันครับอีกหนึ่งนาทีครับ ระหว่างที่รอผลนะครับก็ดูตรงนี้นะครับสองตัวบนครับแล้วก็มีรายงานผลสิบห้ารอบล่าสุดให้ดูกันครับย้อนหลังแบบนี้กันครับ อ่ะนี่ครับล่าสุดก็ออก สามศูนย์ตัวนี้ครับนี่ครับล่าสุดนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นนะครับรอบที่สิบนะครับ งวดที่สิบมาไหมครับสิบงวดงวดติดนะครับลุ้นกันครับนี่ครับ สำหรับตัวสูตรนี้นะครับเอาสูตรเรามา ซื้อตามกันได้เลยครับนี่ครับมาไหมครับอีกหนึ่งนาทีครับ สถิติมาไหมครับลุ้นนะครับ รอบนี้นะครับ งวดที่หกสิบเจ็ดครับสิบงวดติดไหมครับรอบนี้ครับ นี่ครับ มาลุ้นกันครับสำหรับห้องนี้นะครับ ถ้าขึ้นแถบสีเขียวแล้วแถบสีน้ำเงินขึ้นพร้อมกันแบบนี้ครับเลขค่อนข้างที่จะแม่นนะครับแล้วก็สูตรจะผิดไม่เกินสามรอบนะครับอ่ะโอเคครับนี่ครับโอ้โหรอบที่สิบไม่มานะครับโอ้โห เสียดายนะครับสิบงวดติดไม่มาครับโอเคครับ หากไม่เข้านะครับแบบนี้นะครับอ่าไม่เข้านะครับรอบนี้ไม่เข้านะครับเราเดินสูตรด้วยการแทงทบทันทีนะครับ รอบที่สิบไม่มาไม่เป็นไรครับรอบนี้เราต้องทบเอาตังกันเลยครับ อ่ะรอบที่หกสิบแปดครับไปแทงกันต่อได้เลยครับแทงกันต่อได้เลยครับ มาที่หน้าเว็บนะครับ รอบที่หกสิบแปดนะครับก็ตามกันต่อครับแทงห้องเดิมครับ ตัวสูตรนะครับก็ยังขึ้นแถบสีเขียวแล้วก็แถบสีน้ำเงินเช่นเคยนะครับ ตัวนี้ถ้าขึ้นแบบนี้นะครับถ้ามีแถบสีน้ำเงินแบบนี้นะครับ ให้เดินสูตรด้วยการแทงทบนะครับ แทงทบคือเพิ่มจำนวนเงินนะครับเราไปแทงกันเลยครับรอบที่หกสิบแปดครับ มาที่หน้าเว็บนะครับเอาสูตรมาเจาะกับเว็บนี้นะครับเป็นเว็บเฮียหมาตัวนี้ครับอ่ะไปเลยครับ มาที่แทงหวยครับ แล้วก็มาที่ยี่กี่เฮียหมาตัวนี้ครับตัวนี้นะครับก็จะออกผลทุกๆห้านาทีครับมีทั้งหมดสองร้อยหกสิบสี่รอบนะครับให้แทงตามซื้อตามกันง่ายๆครับ อ่ะนี่ครับ รอบที่หกสิบแปดครับมาเลยครับคลิกเข้าไปเลยครับ มาที่สองตัวบนนะครับอ่ะนี่ครับ กลับมาที่ตัวสูตรนะครับสูตรให้สองตัวบนนี่ครับนี่ครับดูตรงนี้นะครับสองตัวบนครับ สูตรให้นะครับ ให้เลขสูงครับรูดหลังครับอ่ะไปครับตามทบกันได้เลยครับให้เลขสูงรูดหลังครับ สองตัวบนนะครับจ่ายทันทีนะครับเก้าสิบสองบาทครับ มาที่รูดหลังครับเลขสูงรูดหลังครับไปครับ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าครับอ่านี่ครับกดรูดก็ขึ้นทันทีนะครับแบบนี้ครับ ตัวเลขนะครับ มาดูตัวสูตรนะครับนี่ครับ นี่ครับตรงนี้คือเลขสูงรูดหลังทั้งหมดนะครับ นี่ครับถ้า สูตรขึ้นมาให้แบบนี้นะครับ เราก็ไม่ต้องจิ้มทีละตัวนะครับเรากดรูดก็ขึ้นมาทั้งทันทีนะครับนี่ครับทั้งหมดเลยครับ เลขสูงรูดหลังนะครับ โอเคครับใส่ราคายืนยันส่งโพยได้เลยครับรอบนี้แอดมินก็จะทบไปนะครับ เดินสูตรด้วยการแทงทบนะครับหากไม่เข้านะครับแทงทบได้ทันทีครับใส่ราคาครับ เรียบร้อยครับยืนยันทำรายการโพยเรียบร้อยครับ รอบที่หกสิบแปดนะครับนี่ครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับรอบนี้ครับ เดี๋ยวรอออกผลอีก สองนาทีนะครับอ่าไม่เกินสองนาทีครับ ออกผลค่อนข้างที่จะเร็วครับอ่านี่ครับ ก็จะมีรายงานผลสิบห้ารอบล่าสุดให้ดูครับนี่ครับแบบนี้นะครับ ล่าสุดก็ C ออก ซี เอ็ด ครับนี่ครับ ซี หนึ่ง นะครับอ่า เดี๋ยวรอออกผลนะครับอีกหนึ่งนาทีครับ นี่ครับสถิติเข้าครับเก้างวดติดมายาวๆครับรอบที่สิบไม่เข้านะครับ หากไม่เข้าก็แทงทบได้ทันทีครับไม่ต้องกลัวครับ สูตรสถิติยังขึ้นดีอยู่ครับนี่ครับขึ้นแถบสีน้ำเงินแล้วก็แถบสีเขียวแบบนี้ครับสูตรค่อนข้างที่จะแม่นครับ ส่วนสองตัวล่างนะครับตัวนี้ครับสองตัวล่างครับก็ยังไม่มีห้องที่น่าสนใจนะครับ ให้สังเกตนะครับถ้าห้องแถบสีเขียวแถบสีน้ำเงินแบบนี้ครับ เลขค่อนข้างที่จะเดินดีนะครับค่อนข้างที่จะแม่นนะครับ ออกผลอีกหนึ่งนาทีครับรออีกหนึ่งนาทีครับ อ่ะมาไหมครับรอบนี้ครับเดินสูตรด้วยการแทงทบนะครับนี่ครับ ไม่เข้านะครับก็แทงทบไปเลยนะครับนี่ครับ รอบนี้มาไหมครับ เดี๋ยวรอลุ้นนะครับออกผลนะครับอีกหนึ่งนาทีครับค่อนข้างที่จะออกผลเร็วนะครับ อ่ะรอบที่หกสิบแปดครับนี่ครับ สูตรให้เลขสูงครับรูดหลังครับนี่ครับ เดี๋ยวรอออกผลนะครับ หากใครสนใจสูตรนะครับก็แอดไลน์แอดไลน์กันเข้ามาได้เลยนะครับ แอด Dog-lotto Ai ตัวนี้ครับสะกดตามนี้นะครับใส่แอดนำหน้าเข้ามาได้เลยครับ แล้วก็ทักเข้ามาครับแอดมินก็คอยสอนสูตรแล้วก็ให้คำแนะนำอยู่นะครับ สำหรับตัวนี้ครับ ย้ำนะครับว่าเป็นการคำนวณสูตรหวยด้วยระบบ เอ ไอ ครับ เอ ไอ ก็จะคำนวณตัวเลขแล้วก็จับทางตัวเลขนะครับให้เราซื้อตามกันได้เลยนะครับสำหรับห้องนี้ครับ อ่ะรอลุ้นกันครับมาครับ นี่ครับสถิติมายังครับ นี่ครับเดินสูตรด้วยการแทงทบนะครับถ้าขึ้นแถบสีเขียว แถบสีน้ำเงินแบบนี้ครับอ่าโอเคครับนี่ครับเสียงเครดิตลั่นมาแล้วครับดังแล้วครับปรับแล้วครับถูกหวยแล้วครับนี่ครับ เดี๋ยวดูรอสถิติเข้านะครับสีเขียวนะครับ ถูกหวยง่ายๆแล้วครับแบบนี้ครับอ่ารอบที่หกสิบแปดครับอ่านี่ครับสถิติเข้ามาแล้วครับอ่าสีเขียวเข้าแล้วครับอ่าโอเคครับ หาเงินง่ายๆครับถูกหวยแล้วครับแบบนี้ครับ เดี๋ยวมาดูที่หน้าเว็บครับอ่าโอเคครับ ที่โพยหวยครับอ่านี่ครับรอบที่หกสิบแปดครับนี่ครับ ไม่เข้านะครับแล้วก็แทงสุดแทงทบกันได้ทันทีครับนี่ครับเดินสูตรแบบนี้ครับ ไม่เข้านะครับรอบที่หกสิบเจ็ดนะครับแล้วก็เดินสูตรแทงทบแบบนี้ครับรอบที่หกสิบแปดครับสีเขียวเข้าครับจ่ายแล้วครับ จ่ายเงินเรามาแล้วครับนี่ครับ อ่า เราก็เอาสูตรไปเจาะหาเงินได้ง่ายๆครับ นี่ครับ เอาสูตร เอ ไอ ของเรานะครับสูตรหวยยี่กี่ เอ ไอ ของเรามาเจาะหาเงินแบบนี้ครับกับเว็บนี้เลยครับอ่ะ นี่ครับสถิติเข้าแบบนี้ครับก็เข้าเก้างวดติดนะครับนี่ครับสีเขียวมายาวๆครับก็มีสลับมาหนึ่งนะครับแล้วก็สีเขียวเข้าแบบนี้นะครับ นี่ครับรอบที่หกสิบแปดนะครับเข้าเต็มๆนะครับถูกหวยนะครับ ก็สำหรับใครที่สนใจสูตรนะครับ ก็แอดไลน์กันเข้ามาได้เลยนะครับหาเงินง่ายๆครับด้วย สถิติ หวยแบบนี้ครับหาเงินง่ายๆแบบนี้ครับ ด้วยสูตรหวยยี่กี่ Dog-lotto Ai ของเรานะครับ นี่ครับ แอดไลน์เข้ามาครับ แอด Doglotto นะครับใส่แอดนำหน้าด้วยครับสะกดตามนี้นะครับแล้วก็ทักไลน์เข้ามาได้เลยครับ นี่ครับ สถิติสวยๆแบบนี้ครับหาเงินง่ายๆครับก็หากใครสนใจสูตรนะครับก็ แอดไลน์เข้ามาได้เลยครับหาเงินง่ายๆครับรวยๆกันทุกคนครับด้วยสูตรหวยยี่กี่ Dog-lotto Ai แบบนี้นะครับก็แอดมินก็จะขอตัวไปก่อนนะครับขอให้ทุกคนโชคดีรวยๆครับ ถูกหวยกันทุกวันนะครับด้วยสูตรหวยยี่กี่ Dog-lotto Ai ครับขอตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับ